สวัสดีเจ้า ลูกศิษย์แล้วก็
You are my sunshine,
FC แม่มดทุกคนเลยวันนี้
my only sunshine.
เช้า วันที่ 30 เดือน 3 นะคะ ปี 2566 วันนี้เป็นวันที่เลว
You make me happy when skies are gray.
ร้ายที่สุดสำหรับ ฝุ่น PM 2.5 เพราะว่าที่ผ่านมา
You'll never know, dear, how much I love
มาไปไปนะคะ แต่วันนี้คือเลวร้าย ที่สุด จุดที่เผานะคะ
you.
ที่
Please don't take my sunshine away.
เป็นข่าว เท่าที่เราเห็นออกมาเยอะๆก็อย่างเช่น ภูเขาทั้งภูเขานครนายก
The other night, dear,
ภู ชี้ฟ้านะคะ
as I lay sleeping,
แม่สายนี่ขึ้น 600 ถึง 800 เลยนะเจ้า
I dreamed I held you in my arms.
นั่นน่ะ ก็มีการเผาอย่างรุนแรงนะคะ ทั้ง ในเมืองไทยแล้ว ก็ทั้งเพื่อนบ้าน
When I awoke,
ฝุ่นนี่คุ้งเลยแล้วก็เมื่อ
dear,
คืนนี้นะคะ
I was mistaken.
ทางอำเภอแม่อ่อนทางไป
So I hung my head
หมู่บ้านแม่กำ ปองนะคะเผาแบบ หนักมากรุนแรงมาก
cry.
มันหนีบ่ พ้นแล้วเจ้าแล้วก็เมื่อเช้านี้นะคะ
You are my sunshine,
ก็
my only sunshine.
จริงๆแม่มดมีนัดอาหมอ แล้วอาหมอบอกว่าอย่าเพิ่งมาเลยโรงพยาบาลตอนนี้คนแบบว่าเด็กๆเลือดออกจมูกเยอะมากเลยนะคะ คนล้นโรงพยาบาลแม้กระทั่งแม่พนายโทรมาว่า ทางเพื่อนหรือคนที่รู้จักเนี่ยค่ะ จากเมืองไทยอ่ะ ก็คือว่า แบบเลือดออกจมูกนั่งๆเลือดออกจมูกพวกเราก็จะเห็นตามสื่อต่างๆเด็กๆนะคะเลือดออกจมูกวันนี้แม่มดก็เลย เคยโพสต์ไปแล้วก็มีคนสอบถามเรื่องของ การดูแลตัวเองนะคะ ก็คือของแม่มดอ่ะแม่มดก็ต้องดูแลตัวเองเนาะเพราะว่าเราอยู่ในช่วงที่ ออกจาก ICU ปีที่แล้วที่เข้า ICU จากที่ฉีดที่แพ้ค่ะ ก็ยังต้อง มอนิเตอร์ตัวเองดูแลตัวเองนะคะ ก็อันดับที่หนึ่งก็คือว่ามันจะระคายเคืองตาแม่มดนี่แบบเคืองตามากๆเลยนะคะต่อมาก็พวกเราก็ต้องไปซื้อนะคะ ก็คือน้ำยาล้างตา น้ำยาหยดล้างตานะเจ้า นะ ก็ไปหาซื้อได้ทั่วไป อันที่สองก็คือการล้างจมูกก็คือน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือทางการแพทย์เราก็ไปซื้อที่ร้านขายยาอะไรได้นะคะ แล้วก็สลิงต้องใหญ่อย่างนี้นะเจ้า ก็คือเอาสลิงดูดน้ำเกลือนะคะ แล้วก็ อ้าปากนะคะ ที่อ่างน้ำแล้วก็ฉีดอย่างนี้ ฉีดชุบเอาน้ำเกลือมานะ อันนี้บ่ได้เพราะว่า <laughs> วันนี้เดี๋ยวหน้าเลอะนะคะ ก็ฉีดอย่างเงี้ยค่ะอ้าปากเอาน้ำเกลือฉีด ถ้าเราไม่ได้ไปซื้อนะคะ ถามว่าเกลือบ้านได้ไหมไม่แนะนำนะคะ ถ้าจะผสมน้ำกับน้ำเกลือเองให้ใช้เกลือฮิมาลัย เพราะว่าถ้าเกลือบ้านธรรมดาเนี่ย มันจะมีสารขัดสีเกลือขาวๆที่เรากินทุกวันเนี่ยค่ะ มันฟอกขาว เกลือมันบะขาวอย่างนั้นนะคะ อันนี้ก็คืออันตราย แล้วก็ของแม่มดก็จะมีตัวสูบตัวเวฟ เพราะว่าถ้าเราไอหรือว่าคันคออย่างที่เรากินแค่ยาแก้ไอมันไม่ได้เข้าไปถึงปอดหลอดลม อันนี้ก็เป็นตัวช่วย แล้วก่อนนอนนะคะ ก็คือหยด CBD เสริมภูมิ ของเราเองเนี่ยนะคะ เพราะว่า มันบ่มียาบ่มีอย่างป้องกันเราก็ต้องดูแลตัวเองเจ้า